ครับก็เป็น ตีทราบกันนะครับตีรู้กันว่า ในตีม่าน นะครับกายกูหยดทิ้งหรือว่าก้องก็จอเยือนนี่ นะครับวัว ส่วนใหญ่ก็ หยดจัดๆนะครับหยดจัดจาน อ่ะ ครับ
ครับเรามาที่ขอกล้องโคโนดเพชรขวัญชัยนะครับโคโนดเพชรขวัญชัยตัวนี้กา มันเป็นลูกของแดงยอดสิงห์นะครับตามที่ข้อมูลน้องก็บอกมาเดียว
ครับ
ก็เป็นที่รู้ว่าแดงยอดสิงห์ก็คือวัวของทันซ้อจอเยือนเจ้าของตัวนี้แหละ
ครับ
ก็เมื่อ ที่มาปีที่แล้วแดงยอดสิงห์ก็เป็นวัวดังระดับตำนานตัวหนึ่งชนไม่แพ้ใครเลยนะครับมันเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสักช่องสามปีที่ผ่านมามีทายาทไว้มากมายทีเดียวครับนี่คือหนึ่งในทายาทหลายๆตัว
ครับ
ก็มันชนชนะก้นเดียวชนะไอ้ดาวเนื้อ แดงดาวเนื้อที่สนามตุงโพเองนี่สรุปว่ามันจนว่วงเลยกาชนะที่สนามที่มันจะชนนี้ครับ คุณเคยกับสนามแม่งนี่ระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เรื่องวัวแทงกันแน่นอนแล้วครับที่มานของถันท่อจอเยือนปากพนังนั้น
เต็มไหมครับ
นะเด่นนะแทงวัวแทง
ครับ หัวจะจะจะคือหัวจะมาไส้นี้เลยคือไส้แทงเลย
ครับ ครับเขาชอบวัวแทงนะครับครับก็ทันแหล่ยอดแหล่ความสมบูรณ์แหล่ได้ต่อเลยครับ
ครับ
ซึ่งมันจะวัวเดียวแต่มันก็นาวัวที่ดังมากๆเลยครับเป็นที่รู้ว่า แดงยอดทิ้งพอมันก็แทงมันเองก็เป็นวัวแทงก็น่าสนใจระดับหนึงแหละ ท่านอาจจะเห็นว่าช่วงนี้คนตกแต่ว่าที่คอกนั่นเด่นเลยแต่ว่า
ครับ
เขาอยู่สะอาดสะอาดแหละก็น้ำไม่ท่วมคอกเรื่องปัญหาน้ำท่วมคอกแล้วท่อนั้นกากากาไม่มี
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับ ก็มีคลิปดีๆให้แลกกัน เรื่อยๆนะครับติดตาม คลิปต่อไปแล้วนะครับ ก็ได้รับความขอบคุณครับสวัสดีนะครับจากผมอาจารย์เดิมครับ